สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ในคลิปที่แล้วนักเรียนได้ฝึกบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงไปแล้วใช่ไหมครับ ฝึกหาระยะเวลาเป็นชั่วโมงและก็ฝึกหา เวลาสิ้นสุดเมื่อกำหนดระยะเวลาเป็นชั่วโมงมาแล้วในคลิปนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการบอกระยะเวลาเป็นนาที และก็หาเวลาสิ้นสุดกิจกรรมนะครับหลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถ บอกระยะเวลาเป็นนาทีได้และหาเวลาสิ้นสุดกิจกรรมเมื่อกำหนดเวลาเริ่มต้นและระยะเวลาในการทำกิจกรรมเป็นนาทีได้นะครับเนื้อหาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน จากสถานการณ์นี้ครับนักเรียน นิดเริ่มล้างจานเวลา 17 นาฬิกา ล้างจานเสร็จในเวลา 17 นาฬิกา 15 นาที นิดใช้เวลาล้างจานกี่นาทีครับนักเรียน เราไปหาระยะเวลาที่นิด ใช้ล้างจานกันนะครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ยนิดใช้เวลาล้างจานกี่นาที คุณครูจะให้นักเรียนดูรูปนาฬิกานี้ก่อนครับนี่คือเวลาเริ่มต้นที่นิด ล้างจานถูกไหมครับเวลา 17 นาฬิกาเข็มสั้นก็จะชี้ที่ตัวเลข 5 เข็มยาวก็จะชี้ที่ตัวเลข 12 เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนักเรียน 17 นาฬิกาเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนครับ ยังคงเป็นเวลากลางวันอยู่นะครับ 17 นาฬิกา นี่คือนาฬิกาที่แสดงเวลา 17 นาฬิกา เขาบอกว่านิดล้างจานเสร็จในเวลา 17 นาฬิกา 15 นาที ตำแหน่งของเข็มยาวจะอยู่ที่ตัวเลขอะไรครับนักเรียน ถ้า 15 นาทีก็แสดงว่าเข็มสั้น ของเรา ก็จะยังอยู่ระหว่างตัวเลข 5 กับตัวเลข 6 เข็มยาวของเราก็จะเคลื่อนจากตัวเลข 12 ไปที่ตัวเลข 3 แบบนี้ใช่ไหมครับ นี่คือ 17 นาฬิกา 15 นาที เพราะว่าเข็มยาวของเราเคลื่อนที่มาทีละ1ช่องใหญ่ใช้เวลา 5 นาที 5 10 15 ใช้เวลา 15 นาที เข็มยาวก็จะมาอยู่ที่ตัวเลข 3 17 นาฬิกา 15 นาที เข็มสั้นของเราก็ยังอยู่ระหว่างตัวเลข 5 กับตัวเลข 6 แต่สังเกตว่าเข็มสั้นของเราจะชี้ไม่ตรงกับตัวเลข 5 แล้วนะครับ จะอยู่ระหว่างตัวเลข 5 กับตัวเลข 6 แต่จะอยู่ใกล้ตัวเลข 5 มากกว่าตัวเลข 6 จำได้ใช่ไหมครับจากคลิปที่ผ่านๆมาที่คุณครูนักเรียนสังเกต แล้วอย่างนี้นิดใช้เวลาล้างจานกี่นาทีครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับก็ เห็นอยู่ว่าเข็มยาวของเราเคลื่อนที่มา 3 ช่องใหญ่ใช้เวลา 15 นาที ดังนั้นนิดใช้เวลา ล้างจาน 15 นาที เข็มยาวเคลื่อนที่จากตัวเลข 12 ไปที่ตัวเลข 3 เคลื่อนที่ไป 3 ช่องใหญ่ใช้เวลา 15 นาที เราจึงสรุปได้ว่านิดใช้เวลาล้างจาน 15 นาที หรือระยะเวลาที่นิดใช้ล้างจานคือ 15 นาทีนั่นเองนะครับ ข้อสังเกตเหมือนเดิมครับนักเรียน สังเกตเห็นอะไรไหมครับ เข็มยาวเคลื่อนที่จากตัวเลข 12 ไปที่ตัวเลข 3 เคลื่อนที่ไป 3 ช่องใหญ่ แต่ละช่องเวลาเข็มยาวเคลื่อนที่ไปเนี่ยใช้เวลากี่นาทีครับ 5 นาที เคลื่อนที่ไป 3 ช่องก็แสดงว่าใช้เวลาไป 5 บวก 5 บวก 5 หรือเขียนในรูปการคูณได้เป็น 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 นาที นี่คือข้อสังเกตของเรานะครับ นักเรียนอาจจะนับเพิ่มทีละ 5 ก็ได้ 5 10 5 10 15 หรือถ้านักเรียนเห็นว่าเข็มยาวเคลื่อนที่มา 3 ช่องใหญ่ๆนะครับ 1 2 3 ช่องละ 5 นาทีก็ใช้เวลา 3 คูณ 5 เท่ากับ 15 นาทีใช้การคูณก็ได้ อย่างนี้ครับนักเรียน สรุปว่านี่ใช้เวลาล้างจาน 15 นาทีใช่ไหมครับ เอาละไปดูอีกสถานการณ์หนึ่งครับนักเรียน หน่อยล้างห้องน้ำ เริ่มล้างห้องน้ำเวลา 7:10 น.ล้างห้องน้ำเสร็จ เวลา 7:30 น.หน่อยใช้เวลาล้างห้องน้ำกี่นาที นักเรียนสังเกตนะครับเริ่มล้างห้องน้ำ 7:10 น.ล้างเสร็จในเวลา 7:30 น.ยังอยู่ระหว่าง 7 นาฬิกานะครับ ยังไม่ไปถึง 8 นาฬิกาเลยก็แสดงว่านิดใช้เวลาล้างห้องน้ำถึง 1 ชั่วโมงไหมครับหรือถึง 60 นาทีไหมครับ ไม่ถึงนะครับเพราะว่า ยังอยู่ ในระหว่าง 7:10 น.กับ 7:30 น.แสดงว่าใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงหรือ 60 นาที เอ๊ะเราไปดูว่าณเวลา 7:10 น.นาฬิกาของเราเข็มยาวก็จะชี้ที่ตัวเลขอะไรครับเข็มยาวของเราก็จะชี้ที่ตัวเลข2นะฮะเพราะเคลื่อนที่มา2ช่องใช้เวลา10 นาที แล้วก็เข็มสั้นของเราแน่นอนครับก็จะอยู่ระหว่างตัวเลข7กับตัวเลข8จะไม่ชี้ตรงตัวเลข7นะครับจะอยู่ระหว่างตัวเลข7กับตัวเลข8แต่อยู่ใกล้ตัวเลข7มากกว่าตัวเลข8นี่คือเวลา 7:10 น.ซึ่งนักเรียน ฝึกบอกเวลา เป็นนาฬิกาและนาทีมาแล้วนะครับ แล้วล้างเสร็จในเวลา 7:30 น.เข็มสั้นของเราก็จะอยู่ที่ ระหว่างตัวเลข7กับตัวเลข8เหมือนกันนะครับแต่เข็มยาวของเราก็จะเคลื่อนที่จากตัวเลข2มาอยู่ที่ ตัวเลข6ใช่ไหมครับเพราะว่า นาฬิกาจะแสดงเวลา 7:30 น.เข็มยาวของเราก็จะต้องอยู่ที่ตัวเลข6ใช่ไหมครับ เรามานับดูก็ได้ครับ5 10 15 20 25 30เพราะฉะนั้นเข็มยาวของเราก็ต้องเคลื่อนที่มาอยู่ที่ตัวเลข6แล้วอย่างนี้หน่อยใช้เวลาล้างห้องน้ำกี่นาทีครับนักเรียน เราก็ต้องดูนะครับว่า จากเวลา 7:10 น.ไปจนถึงเวลา 7:30 น.เข็มยาวของเราเคลื่อนที่มากี่ช่องครับนักเรียน จากตัวเลข2ไปตัวเลข6เรามานับพร้อมกันนะครับ 1 2 3 4 เคลื่อนที่มา4ช่องใหญ่ครับนักเรียน เข็มยาวเคลื่อนที่มา4ช่องใหญ่ช่องละ5นาที4คูณ5เท่ากับ20นาที แสดงว่า หน่อยใช้เวลาล้างห้องน้ำ20นาที หรือเราสามารถพูดได้ว่าระยะเวลาที่หน่อยใช้ล้างห้องน้ำคือ20นาทีนั่นเองครับนักเรียน เห็นไหมครับยากไหมครับนักเรียน ไม่ยากเลยแล้วก็ใช้วิธีการนับช่อง นะครับว่าเข็มยาวเคลื่อนที่ไปกี่ช่องนะครับแล้วก็ใช้ความรู้ว่าเข็มยาวเคลื่อนที่1ช่องใหญ่ใช้เวลา5นาที นะครับเคลื่อนที่ไป4ช่องก็ เป็น4คูณ5เท่ากับ20ก็ได้หรือถ้านักเรียน ไม่ใช้การคูณนักเรียนทำยังไงครับ เข็มยาวเคลื่อนที่จากตัวเลข2ไปที่ตัวเลข6ก็นับเพิ่มทีละ5ก็ได้ครับ5 10 15 20ได้20นาทีก็ได้คำตอบเหมือนกันว่าหน่อยใช้เวลาล้างห้องน้ำ20นาทีนั่นเองครับ นี่ข้อสังเกตที่ได้ซึ่งคุณครูก็เมื่อกี้คุณครูก็อธิบายใช้ในการ หาระยะเวลาที่ หน่อยใช้ล้างห้องน้ำใช่ไหมครับว่าเข็มยาวเคลื่อนที่ไป4ช่อง ช่องละ5นาทีก็4คูณ5เท่ากับ20นั่นเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะฝึกให้นักเรียนบอกระยะเวลาที่ใช้ทำกิจกรรมบ้างนะครับนักเรียน จากกิจกรรมนี้คืออะไรครับ กิจกรรมอาบน้ำใช่ไหมครับเริ่มอาบน้ำเวลาใดครับนักเรียน มาดูกันครับเริ่มอาบน้ำในเวลา 6 นาฬิกาหรือ 18 นาฬิกาครับนักเรียน นาฬิกาเรือนนี้นะครับแสดงเวลากลางคืนครับนักเรียน นะครับ เป็นเวลากลางคืนนะครับครูก็บอกว่าเป็นเวลากลางคืนเริ่มอาบน้ำตอนเวลา 18 นาฬิกา แล้วเสร็จตอนเวลาอะไรครับ 18 นาฬิกา 10 นาที เข็มยาวเคลื่อนที่มากี่ช่องครับนักเรียน เข็มยาวเคลื่อนที่จากตัวเลข12มาที่ตัวเลข2เคลื่อนที่มา2ช่องใหญ่ ช่องละ5นาที ก็เป็น2คูณ5 2ช่องก็ช่องละ5นาทีก็2คูณ5เท่ากับ10นาทีใช่ไหมครับหรือนักเรียนก็จะนับทีละ5ก็ได้ครับจาก12มา1ก็5 5 10 10นาทีแสดงว่าใช้เวลาอาบน้ำ10นาทีนั่นเองครับ นี่ ใบบัวมาเฉลยด้วยครับ จาก 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 10 นาที นะครับเข็มยาวเคลื่อนที่ไป2ช่อง ดังนั้นระยะเวลาที่ใช้อาบน้ำคือ10นาทีช่องละ5นาที2ช่องก็10นาทีนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนกิจกรรมแรกผ่านไปนะครับกิจกรรมอาบน้ำไปดูกิจกรรมต่อไปเลยครับ เป็นกิจกรรมรับประทานอาหารครับเป็นการรับประทานอาหารเย็นนะครับนักเรียนเป็นช่วงเวลากลางคืนครับ ถ้าเป็นเวลากลางคืน ขณะนี้ กิจกรรมนี้เริ่มทำตอนเวลาใดครับ เข็มสั้นชี้ระหว่างตัวเลข7กับตัวเลข8เข็มยาวอยู่ที่ตัวเลข1เข็มยาวอยู่ที่ตัวเลข1นะครับก็แสดงว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ครับนักเรียน 19 นาฬิกา 5 นาทีถูกไหมครับ 19 นาฬิกา 5 นาที เพราะว่าเข็มสั้นของเราอยู่ระหว่างตัวเลข7กับตัวเลข8 19มาจากไหนครับนักเรียน12บวก7เป็น19เพราะว่าเป็นเวลากลางคืนใช่ไหมฮะ12บวก7เป็น19 19นาฬิกากี่นาทีก็ลองดูที่ ตำแหน่งของเข็มยาวเข็มยาวชี้ที่ตัวเลข1เคลื่อนมาจากตัวเลข12มา1ช่องใหญ่ใช้เวลา5นาทีก็แสดงเวลา 19 นาฬิกา 5 นาทีแล้วไปสิ้นสุดกิจกรรมตอนเวลาใดครับ โอ้เข็มยาว เคลื่อนที่มาที่ตัวเลข7ครับนักเรียน เคลื่อนที่มาตัวเลข7แบบนี้ใช้เวลา กี่นาทีครับ หาคำตอบได้อย่างไรเอ่ยให้นักเรียน มีเวลาคิดแป๊บหนึ่งครับ ทำได้ไหมครับ ได้คำตอบแล้วยังครับ เราไปดูครับว่าเพื่อนของเรา หาคำตอบมาได้อย่างไรต้นกล้าครับ ต้นกล้าบอกว่าจาก 19 นาฬิกา 5 นาที ถึง 19 นาฬิกา 35 นาทีเข็มยาวเคลื่อนไป6ช่องใหญ่ ต้นกล้าใช้วิธีนับช่อง นะว่าเข็มยาวเคลื่อนที่ไปกี่ช่องเรามาดูครับเข็มยาวเคลื่อนที่ไปกี่ช่องเริ่มนับพร้อมกันเลยครับจากตัวเลข1ไปที่ตัวเลข7 1 2 3 4 5 6 เคลื่อนที่มา6ช่องครับ6ช่องช่องละ5นาทีก็6คูณ5เท่ากับ30ใช่ไหมครับแสดงว่าระยะเวลาที่รับประทานอาหารคือ30นาทีถ้านักเรียนไม่ใช้การคูณนักเรียนทำอย่างไรครับก็นับเพิ่มทีละ5เลยครับจากตัวเลข1ไปที่ตัวเลข7นะครับนับเพิ่มทีละ5พร้อมกันครับ5 10 15 20 25 30นับช่องแบบนี้ก็ได้นะครับนักเรียน นะครับนับเพิ่มทีละ5ก็ใช้เวลาในการรับประทานอาหารเย็น30นาทีนั่นเองครับนักเรียน ไปดูสถานการณ์นี้ครับนักเรียน แก้วตาเริ่มปั่นจักรยานเวลา 17 นาฬิกา 10 นาที ใช้เวลาปั่นจักรยาน25นาที แก้วตาปั่นจักรยานเสร็จเวลาใด สถานการณ์นี้ต่างจากก่อนหน้าแล้วนะครับนักเรียน กำหนดเวลาเริ่มต้นให้ ก็คือบอกว่าเริ่มปั่นจักรยานเวลา 17 นาฬิกา 10 นาที บอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมมาให้คือใช้เวลาปั่นจักรยาน25นาที ถามหาเวลาสิ้นสุดกิจกรรมครับว่าแก้วตาจะปั่นจักรยานเสร็จในเวลาใดนั่นเอง ไม่ได้เป็นเรื่องของการหาระยะเวลาแล้วนะครับเป็นการหาเวลาสิ้นสุดในการทำกิจกรรมบอกเวลาเริ่มต้นให้ บอกระยะเวลาให้หาเวลาสิ้นสุดกิจกรรมว่าเป็นเวลาใดณเวลา 17:10 น.ซึ่งเป็นเวลาเริ่มต้นของการปั่นจักรยานของแก้วตา รูปจะออกมาอย่างไรครับนักเรียน เห็นไหมครับ เริ่มปั่นจักรยานณเวลา 17:10 น.ซึ่งยังเป็นเวลากลางวันอยู่ใช่ไหมครับ เข็มสั้นก็จะอยู่ระหว่างตัวเลข5กับตัวเลข6เข็มยาวของเราก็จะอยู่ที่ตัวเลข2เพราะมัน10นาทีนี่10นาทีก็เข็มยาวเคลื่อนมาจากตัวเลข12มา2ช่องมาลงที่ตัวเลข2แล้วใช้เวลาปั่นจักรยาน25นาที แล้วจะไปสิ้นสุดณเวลาใดครับนักเรียนทำอย่างไรดีครับเราก็มานับไปพร้อมกันครับว่าถ้าปั่นจักรยาน25นาทีเข็มยาวของเราจะเคลื่อนไปอยู่ที่ตัวเลขใด นับพร้อมกันนะครับนักเรียน จาก2มา3ใช้เวลา5นาทีนะครับ จาก3ไป4ก็ใช้เวลา5นาทีครูก็จะนับเพิ่มทีละ5นะครับ5จาก2ไป3ก่อนนะครับเป็น5 10 15 20 25เข็มยาวก็จะมาจบอยู่ที่ตัวเลข7นั่นเองนะครับเข็มยาวก็จะมาอยู่ที่ตัวเลข7เข็มสั้นของเราละครับก็จะเคลื่อนที่จากตัวเลข5ขยับมาอยู่ใกล้ตัวเลข6มากขึ้นนะครับเป็นแบบนี้ครับ ยังไม่เลยตัวเลข6นะครับเข็มสั้นของเราเพราะว่าเข็มยาวของเราเนี่ยไม่ได้เคลื่อนที่ เกิน1รอบนะครับ จะเป็นรูปนี้ถูกไหมครับนี่คือณเวลาที่แก้วตาปั่นจักรยานเสร็จเข็มยาวของเราเคลื่อนที่มาอยู่ที่ตัวเลข7เข็มสั้นก็จะขยับเข้ามาใกล้ตัวเลข6มากขึ้น นะครับแต่ก็ยังอยู่ระหว่างตัวเลข5กับตัวเลข6อยู่ณเวลาที่ปั่นจักรยานเสร็จรูปนาฬิกาเรือนนี้ แสดงเวลาใดครับนักเรียนอ่านเวลาได้ไหมครับแน่นอนครับยังอยู่ที่ 17 นาฬิกากว่าๆนะครับ 17 นาฬิกากว่าๆกว่าอยู่เท่าไหร่ครับนักเรียนเข็มยาวชี้ที่ตัวเลข7เราไปดูครับ ก็เริ่มนับนะครับ5 10 15 20 25 30 35เข็มยาว ใช้เวลาเคลื่อนที่จากตัวเลข12มาที่ตัวเลข7 35 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเวลา 17 นาฬิกา 35 นาทีนั่นเอง แก้วตาปั่นจักรยานเสร็จเวลา 17 นาฬิกา 35 นาทีครับ ได้ไหมครับนักเรียน ไม่ยากเลยนะครับ จะเห็นว่าเราต้องใช้ นาฬิกาหรือรูปนาฬิกาช่วย นะครับในการหาเวลาสิ้นสุดนะครับนักเรียน รูปนาฬิกาก็จะช่วยในการหาเวลาได้นะครับ ต่อไปครับนักเรียนคุณครูจะให้นักเรียนได้ลองฝึกทำเองบ้างนะครับ แม่ของใบบัวตั้งเวลาอบน่องไก่ไว้30 นาทีครับ แม่จะอบน่องไก่เสร็จเวลาใด ให้เวลานักเรียนคิดแป๊บหนึ่งก่อนครับ สถานการณ์นี้บอกเวลาเริ่มต้นในการอบน่องไก่มาให้ครับจากรูปนาฬิกาเห็นไหมครับเป็นเวลาเริ่มต้นในการอบน่องไก่ และใช้เวลาอบน่องไก่30 นาทีบอกระยะเวลาในการอบน่องไก่มาให้ ถามหาอะไรครับถามหาว่า อบน่องไก่เสร็จเวลาใดหาเวลาที่สิ้นสุดกิจกรรมนี้ครับ และคุณแม่อบน่องไก่ในช่วงกลางวันหรือกลางคืนครับนักเรียน เป็นไปได้ทั้งสองสถานะทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมครับอาจจะเป็นเวลากลางวันก็ได้ นะครับหรือ อาจจะเป็นเวลากลางคืนก็ได้นะครับเพราะยังไม่ได้ดึกมากนะครับเป็นช่วงเวลา ที่ยังไม่ดึกมากยังไม่ได้เข้านอนเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเวลากลางวัน ก็แสดงว่าคุณแม่เริ่มอบน่องไก่เวลาใดครับ 7:55 นาทีนักเรียนสามารถอ่านเวลา จากนาฬิกาเรือนนี้ได้ใช่ไหมครับ7 นาฬิกาทำไม7 นาฬิกาครับเพราะว่าเข็มสั้นอยู่ระหว่างตัวเลข7กับตัวเลข8 55 นาทีเพราะว่าเข็มยาวไปอยู่ที่ตัวเลข11 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50แล้วก็55นั่นคือเวลา 7:55 นาที อ้าวแล้วถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะ จะแสดงเวลาใดครับ ถ้าเป็นเวลากลางคืนแสดงว่าคุณแม่เริ่มอบน่องไก่เวลา 19:55 นาที เข็มยาวยังอยู่ตำแหน่งเดิมเข็มสั้น เราจะอ่านเวลาได้เป็น 19 นาฬิกาใช่ไหมครับ19 นาฬิกามาจากไหนก็มาจากเพราะว่าเข็มสั้นอยู่ระหว่างตัวเลข7กับตัวเลข8 7บวก12ได้19 19:55 นาที นะครับอ่านได้แบบนี้นะครับนักเรียนอย่าลืมไปทบทวนการอ่านเวลา ในช่วงเวลากลางวันกับช่วงเวลากลางคืนด้วยนะครับนักเรียนได้เรียนรู้มาแล้วการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที นะครับโดยใช้นาฬิกานะครับนักเรียนต้องไปฝึกบอกเวลาเก่งๆนะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเรามาลองดูครับถ้าเป็นเวลากลางวันกิจกรรมนี้จะสิ้นสุดเวลาใด คุณแม่ใช้เวลาอบน่องไก่30 นาทีเราก็ เริ่มเลยครับนับ เข็มยาวถ้า30 นาทีเข็มยาวจะเคลื่อนที่ไปอยู่ที่ตัวเลขอะไรครับ นับไปพร้อมกันเลยนะครับนักเรียนใช้เวลา30 นาทีใช่ไหมครับก็5 10 15 20 25 30แสดงว่าเข็มยาวของเราเคลื่อนที่มาอยู่ที่ตัวเลข5แล้วเข็มสั้นของเราล่ะครับเข็มสั้นของเราก็จะเคลื่อนที่ นะครับ เลยตัวเลข8ไปอยู่ระหว่างตัวเลข8กับตัวเลข9เพราะว่าเข็มยาวของเราเคลื่อนที่เลยตัวเลข12ไปแล้วใช่ไหมครับเข็มสั้นของเราก็จะมาอยู่ตำแหน่งระหว่างตัวเลข8กับตัวเลข9ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็แสดงว่า อบน่องไก่เสร็จในเวลา เมื่อกี้เข็มยาวเราอยู่ที่ตัวเลขอะไรครับอยู่ที่ตัวเลข5ใช่ไหมครับก็ อบน่องไก่เสร็จเวลา 8:25 น.นั่นเองเพราะว่าถ้าเข็มยาวอยู่ที่ตัวเลข5ก็คือ5 10 15 20 25นะครับ 8:25 น.แล้วถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะ จะอ่านเวลาได้เป็นแบบไหนครับก็จะอ่านเวลาได้เป็น อบน่องไก่เสร็จเวลา 20:25 น.ครับนักเรียน เพราะว่าเข็มสั้นของเราก็จะข้ามไปอยู่ระหว่างตัวเลข8กับตัวเลข9เข็มยาวก็จะเคลื่อนที่มาอยู่ที่ตัวเลข5เหมือนกับกรณีแรก ซึ่งเข็มยาวมาอยู่ที่ตัวเลข5ก็อ่านเวลาได้เป็น 20:25 น.ครับนักเรียน ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับนักเรียนต้องใช้ บางทีนักเรียนอาจจะต้องใช้รูปนาฬิกาช่วย ในการหาเวลาสิ้นสุดนะครับ ใช้รูปนาฬิกาที่มีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็นับช่องไปดูครับถ้าเขาบอกว่า30นาทีนักเรียนก็ลองนับทีละ5ทีละ5ทีละ5ให้เข็มยาวเคลื่อนไปทีละ1ช่องใหญ่นะครับเป็น5อีก1ช่องใหญ่ก็อีก5นับเพิ่มทีละ5ก็ได้ครับ สุดท้ายแล้วครับนักเรียน โจทย์ข้อนี้คุณครูจะให้นักเรียนบอกเวลาสิ้นสุดของกิจกรรมครับ เป็นกิจกรรมอะไรครับนักเรียนเป็นกิจกรรมว่ายน้ำนั่นเอง กิจกรรมว่ายน้ำเริ่มทำกิจกรรมตอนเวลาใดครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลากลางวันเนาะ ก็สถานการณ์นี้น่าจะเป็นเวลากลางวันถ้าเป็นเวลากลางวันจะอ่านเวลาได้เป็น 9:30 น.ถูกไหมครับ 9:30 น.ก็คือเวลาเริ่ม ว่ายน้ำแล้วใช้เวลาว่ายน้ำกี่นาทีครับ35นาทีทำอย่างไรครับก็ นับเพิ่มทีละ5ลองดูว่าเข็มยาวเคลื่อนไปอยู่ที่ตัวเลขใด เข็มยาวเคลื่อนไปอยู่ที่ตัวเลขใดครับ นับพร้อมกันนะครับ5 10 15 20 25 30 35เข็มยาวมาอยู่ที่ตัวเลข1นะครับ เข็มยาวมาอยู่ที่ตัวเลข1แล้วเข็มสั้นของเราล่ะครับเข็มสั้นของเราก็ขยับตามนะครับ ก็ข้ามเนื่องจากเข็มยาวของเราเคลื่อนเลยตัวเลข12ไปแล้วเพราะฉะนั้นเข็มสั้นของเราก็จะเคลื่อนเลยตัวเลข10ไปอยู่ระหว่างตัวเลข10กับตัวเลข11ก็เป็นเวลา 10:05 น.นั่นเองครับนักเรียน ถูกต้องไหมครับได้คำตอบตรงกับที่ออมสินเฉลยไหมครับ ออมสินบอกว่าเริ่มว่ายน้ำเวลา 9:30 น.ว่ายน้ำใช้เวลา35นาที เพราะฉะนั้นว่ายน้ำเสร็จในเวลา 10:05 น.คำตอบตรงกับที่ออมสินเฉลยเลยใช่ไหมครับเก่งมากครับนักเรียนทุกคน เราไปสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันครับนักเรียน จะเห็นว่าการบอกระยะเวลาอาจบอกเป็นนาทีได้นะครับ โดยนับจากเวลาเริ่มต้นจนถึงเวลาสิ้นสุดนั่นเองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียน ถ้าอยากจะให้เก่งๆมากขึ้นก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ